สวัสดีครับ คนชนบทหากินหมานครับ ก็วันนี้นะครับไม่ได้พาออกหมายเนาะนะครับ พอดีวันนี้มี อ่า มีสูตรมีเทคนิค การผสมเหยื่อดีๆนะครับมาแชร์กันเนาะผมไม่ได้ทำคลิปลักษณะนี้ ไม่ได้คุยกับน้านา สายหมานในลักษณะนี้มานานพอสมควรนะครับผม ก็เรียกว่าตั้งแต่เปิดขายหัวเหยื่อเอ้ยเปิดขายเหยื่อมาก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กันเลยนะครับผมก็ผมยังมีสูตรแบ่งเหมือนเดิมนะครับนะถึงแม้ว่าผมจะทำเหยื่อขายก็ ผมเป็นคนไม่หวงสูตรครับนะนะสูตรที่ผมทำขายก็เป็นสูตรที่ ผมทำตกนี่นะครับที่ผมเคยแชร์แชร์มาหลายๆคลิปนะครับนะอ่ะ พอดีวันนี้นะผมผมว่างผมมีเวลานะผมเลิกงานไปก็ เลยจะมาทำคลิป แชร์เรื่องของ อ่า การ ทำเหยื่อนะครับ ตกปลานิลนะครับนะนะคลิปนี้จะ บอก สูตรนะครับวิธีแต่งเหยื่อ ตกปลานิลนะครับเต็มสูตรนะครับคลิปนี้นะเต็มสูตรนะครับติดตามรับชมให้ดีนะครับชมให้จบนะครับก็พอดีผมขายผมขายช่วงนี้ผมขายนอกจากผมขายเหยื่อตัวที่ผสมสำเร็จแล้วเนาะ มีตัวหนึ่งที่ผมขายก็คือหัวตาลนะครับนะนะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือหัวตาล นะครับเป็นชิพหัวตาลนะครับนะนะเป็นชิพหัวตาล หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เป็นชิพหัวตาลของสูตรของคนชนบทหากินหมานนะครับผมขายอยู่กิโลละ หนึ่งร้อยบาทนะครับนะนะก็นะนะที่ผมซื้อที่ซื้อผมไปเนาะหลายคนก็ถามวิธีแต่งว่าแต่งยังไงนะครับอ่ะอ่ะวันนี้ก็จะมาบอกวิธีผสม ทำเหยื่อปลานิลโดยชิพหัวตาลกันนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะนะ โอเคมาเริ่มผสมกันเลยนะครับก็ผมจะบอกวัตถุดิบทีละตัวนะครับไปพร้อมๆกันนะครับนะนะรับฟังให้จบนะครับ จะบอกให้ละเอียดเลยนะครับ นี่คือสูตรที่ผมใช้ตกเองภายในหนึ่งวันผมจะผสมประมาณนี้นะเพราะส่วนใหญ่ผมจะออกหมาย วันเดียวเนาะนะนะนะครับ ผมจะผสมประมาณนี้เริ่มต้นด้วยลำครับนะนะ ลำนี้ เป็นลำละเอียดนะครับนะนะ ลำหยาบไม่แนะนำเนาะนะครับถ้าลำหยาบแนะนำให้เอาให้ไปร่อนก่อนนะครับนะ เป็นลำละเอียดทั่วๆไปครับนะนะจะให้ดีก็ให้ ถ้าจะให้ดีก็เป็นลำข้าวหอม นะจะดีมากนะครับก็ลำทั่วๆไปก็ได้ครับนะนะ โอเคเป็นลำเนาะลำตัวนี้สองกิโลครับนะนะ ลำสองกิโล ปังปัน ปังปันหนึ่งกิโลนะครับนะนะตัวนี้เป็นปังขาว ปั่นนะครับ ปังขาวปั่นหนึ่งกิโล ปังขาวปั่นหนึ่งกิโลนะครับ โอเคครับ หลังจากเราใส่ปังปั่นไปแล้วเนาะ ต่อไปเป็นแยมโลนะครับนั่นนะแยมโลนี่ เอ่อจริงๆก็ใช้แยมโลตัวไหนก็ได้เนาะ แต่ในส่วนของผม ผมจะใช้เป็นแยมวานิลานะครับ มันจะให้กลิ่นที่หอมนวลนะครับ เป็นแยมโลวานิลา แยมโลวานิลานี้ตัวนี้ผมใส่ประมาณ เจ็ดขีดนะครับนะนะก็หนึ่งถุงทั่วไปตามท้องตลาดเนาะ บางยี่ห้อก็อาจจะแค่ห้าขีด บางยี่ห้อก็อาจจะเจ็ดขีดก็ไม่เป็นไรครับนะนะก็เอาไปตีเป็นว่าแยมโลหนึ่งถุงแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ได้คลุกเคล้าให้ละเอียดมากนักนะ เพราะผมจะ เอาไปปั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้านานาที่ไม่มีเครื่องปั่นก็ต้อง ยีให้มันแตกนะครับ ไม่มีเครื่องปั่นก็ได้ครับนะ แต่ก็ต้องยีใช้เวลายีหน่อยนะครับ ตัวนี้เสริมเข้ามาเป็นโอเมก้าสูตรปลาเกตโอเมก้าสองนะครับนะนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ใช้ได้ปกติ นะตกคนเดียวไม่ได้ไป หมายที่ต้องแข่งต้องมีหมายข้างๆ มีเหยื่ออะไรก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่กรณีที่เราไปหมายเขื่อน ที่ผมไปเนาะมันเป็นหมายติดกันนะครับ อย่างแกงกระจานอะไรประมาณนี้อ่างแม่ติ่งนะ ผมจะเติมตัวนี้ด้วยนะครับ กันหนึบผมจะเติมโอเมก้าสองไปหนึ่งห่อนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เติมก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรมาก ผมเคยลองดูแล้วนะ แต่กันเหนียวก็จะเติมโอเมก้าสองปาเกตไปหนึ่งห่อนะครับ จากนั้น วัตถุดิบชิ้นต่อไปเป็น มะพร้าวอบแห้งนะครับ มะพร้าวอบแห้งนี่ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะเอาที่หาได้ตามท้องท้องที่นะครับนั่นนะ นี่ผมจะใส่ครึ่งถุงนะครับ มะพร้าวอบแห้งนี่ก็จะช่วยในการแตกตัวได้ดีนะครับ นอกจากเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็จะช่วยในการแตกตัวของเหยื่อได้ดีนะครับ โอเคผมจะใส่ครึ่งถุงนะครับ อ่าตัวแต่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้าย ตัวนี้เวลาใช้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังตรงไหนระวังตรงที่ว่า ไฮเกรดนะครับ บางหมายที่ปลาเล็กมันเยอะนะครับนะนะ ผมจะไม่ใส่ นะครับ ถ้าบางหมายที่ปลาเล็กมันเยอะปลาเล็กมันกวนมากๆ ผมจะไม่ใส่ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเรียกปลาเล็ก ให้เข้าไว มากเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบางหมายที่ปลาเล็กไม่ค่อยกวนเข้ามาเป็นปลาใหญ่ เลยนะครับ ผมจะเติมไฮเกรดเรียก ปลาด้วยเนาะอันนี้ก็อย่าใส่เยอะนะครับนะนะผมจะใส่ประมาณกำมือหนึ่งนะครับ นี่ก็น่าจะพอดีเนาะผมยกชั่งดูแล้วก็น่าจะพอดีนะฮะ เหลือนิดนึงอ่ะผมใส่ประมาณกำมือหนึ่งนะครับ ระวังนะครับไม่กินจะใส่เยอะนะครับนั่นนะบางหมายก็ผมจะไม่ใส่เลยนะ เพราะว่า ถ้าปลาเล็กเยอะก็ใส่ไปก็เรียบร้อยครับนั่นนะ ปลาใหญ่ไม่ทันได้เข้านะ ปลาเล็กจะกวนนะครับอ่ะโอเคจากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมนี้ให้เข้ากันผมจะไม่ได้คลุกเคล้าให้ละเอียดมากเพราะผมจะปั่นอีกทีนะครับนะโอเค ตัวแต่งผมรวมๆก็มีประมาณนี้ครับ สุดท้ายเนาะ ตัว พระเอกของงานเป็นหัวตาลนะครับนะนะ หรือว่าชิพหัวตาลเนาะชิพหัวตาลตัวนี้ในอัตราส่วนที่ผมใช้นี้นะ หัวตาลเนี่ยผมจะใส่ประมาณ สามขีดครึ่ง หรือว่าถ้าบางหมายที่กินเค็มเข้มผมจะใส่ ครึ่งกิโลเนาะแต่ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณสามขีดอยู่ที่ครึ่งกิโลแล้วแต่หมายนะครับนะนะหมายเนี้ยผมใส่แค่สามขีดครึ่งนะนี่ผมชั่งมาแล้วนะครับ สามจุดห้า ขีดนะครับสามขีดครึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับนะนะไม่ได้ถึงขนาดแห้งเป็นผงนะหัวเหยื่อผมอะ จะค่อนข้างชื้นนะครับเป็นก้อนเป็นอะไรบ้างนะค่อนข้างชื้น นะครับเนื้อสีเข้มกลิ่นหอมนะครับ หัวตาลผมเนาะ เนื้อเหยื่อประมาณนี้โอเคหลังจากนั้นเนาะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่จะไปปั่นเนาะถ้าน้ำไม่ถ้าน้ำไม่ได้มีเครื่องปั่นนะก็ต้องใช้วิธี เนี่ยใช้มือครับยียีให้มัน แตกออกมานะครับ แต่ส่วนตัวผมผมมีเครื่องปั่นเนาะผมจะแค่คลุกเคล้าในแค่ระดับหนึ่ง ว่าผมจะไปปั่นอีกทีหนึ่งนะครับนะนะโอเคอ่ะมีเท่านี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปปั่นกันนะครับ จากนั้นก็ เราเหยื่อที่คลุกแล้วนะครับมามาปั่นนะครับนะ เพื่อให้เหยื่อมันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แบ่งปั่น แบ่งปั่นสองรอบแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่หนักมอเตอร์มากนะครับ นี่นะครับนานาก็เนื้อเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ปั่นให้มัน ให้มันละเอียดแล้วก็ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นะครับนะนะเนื้อเหยื่อมันก็จะประมาณนี้เนาะ กล้องซูมไหมนะครับ นี่เลยเนื้อเหยื่อเนียนๆสวยๆนะครับ สวยงามครับนะนะ โอเคครับนานาก็วิธีแต่งเหยื่อสูตรปลานิล เป็นเหยื่อปลานิลนะครับหลักๆเลยคือปลานิลนะครับเน้นปลานิลนะครับแต่ว่าปลาอื่นก็กินไหมก็กินนะครับนานาก็ มาทวนมาทวน วัตถุดิบกันนะครับลำสองกิโลปังปันหนึ่งกิโล โอเมก้าสองหนึ่งถุงนะครับมีไฮเกรดนิดหน่อย กากมะพร้าวอบแห้ง นิดหน่อยนะครับเยมโล หนึ่งถุงนะครับประมาณห้าขีดถึงเจ็ดขีดนะครับแล้วก็หัวเหยื่อ ประมาณสามขีดผมใช้สามขีดกว่าๆเนาะสาม สามขีดครึ่งนะคลิปนี้นะครับประมาณนี้ นะครับก็ ผมฝากหัวเหยื่อด้วยแล้วกันเนาะนะครับฝากหัวตาลด้วยนะครับนะฝากชิป หัวเหยื่อด้วยเนาะเป็นชิพหัวตาลนะครับผมขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับหัวเหยื่อหนึ่งกิโลสามารถผสมเหยื่อ อ่า ได้ ประมาณสิบกิโลได้อยู่นะอย่างชุดเนี้ยเหยื่อในชุดเนี้ยผมผสมเนี่ยนะครับนะนะผมใช้หัวเหยื่อแค่สามขีดครึ่งเนี่ย มันได้เหยื่อประมาณห้ากิโลนะครับนะนะนั้นก็จะได้เหยื่อประมาณสัก ถ้าผสมตามสูตรนี้เนาะมันก็ได้ได้เหยื่อแล้วรวมประมาณสักสิบห้ากิโลได้อยู่นะครับนานาก็ มีเท่านี้นะครับบอกทุกอย่างนะสำหรับวิธีอ่านั่นหัวเหยื่อนะครับนานาก็ ฝากด้วยนะครับนานาฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องคนชนบทหากินหมานด้วยนะครับนานาท่านนาที่สนใจเหยื่อเนาะ ผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับนานาสอบถามได้เนาะจะทักไลน์มาหรือว่าโทรมาตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับนานาหรือทักเข้าที่เพจ คนชนบทหากินหมานได้นะครับนานาก็อยากให้ลองไปใช้ดูหรือว่านานามีหัวเหยื่อของนานาอยู่แล้วเนาะหัวตาลเนาะนานาก็ใช้สูตรนี้ไปแต่งได้นะครับไม่ได้หวงสูตรกัน นะครับนานาก็ สุดท้ายจริงๆนะครับขอให้นานา ทุกท่านนะออกหมาย ประสบความสำเร็จ <laughs> ออกหมายให้ได้ปลากันทุกคนนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับนานาสวัสดีครับ